เฮ้ย ไอ้ลิงแอบถ่ายอ่ะ
โอ้ my god นี่มันตัวอะไร ฮะ นี่มันตัวอะไร
ไอ้ลิงแอบถ่ายอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรพยุนเกยเตอร์เหรอ โอ้ my god โอ้ my god นี่มันตัวอะไร นี่คือพยุนเกยเตอร์เหรอ โอ้โหเหยียดอะไรเต็มนี้โอ้โห นี่อะไรอะผงเหรอผงเหรอผงเขาจะผงเลยนะโอ้ my god
โอ้
จับแค่นี้ทำเป็นสะดุ้งนะ Oh my god ว้าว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  จับไม่ได้เหรออ้วนอุ๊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 
ทำอะไร อ้วนว่า แขนอันแทนยังบ่หลายพ่อเนาะอ้วนนะ